สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ วันนี้เรามาทดสอบอานม้าของอาชีพต่างๆ เพื่อดูค่า Drain rate ของมัน ซึ่งอานอาชีพเกือบทั้งหมดจะมีค่า Drain rate อยู่ที่ลบ 50% แต่จะมีอานของนักล่าค่าหัวขั้นสูง อานนี้จะมี Drain rate อยู่ที่ลบ 65% อานที่ว่านั้นก็คือ อาน Upland เดี๋ยวเราได้รู้กันนะฮะว่าอานที่มี Drain rate ลบ 50% กับลบ 65% จะมีความแตกต่างกันสักแค่ไหน ถ้าเราจับมันมาวิ่งแข่งพร้อมๆกัน และอานที่มี Drain rate ลบ 50% ผมได้ใส่โกลนหรือว่าที่พักเท้าแบบที่ดีที่สุดให้ทุกอันนะฮะ และพิเศษสุดๆ ช่วงท้ายคลิปเราจะเอาอาน special มาวิเคราะห์ค่า Drain rate กันนะฮะ ในการทดสอบครั้งนี้ผมเลือกใช้เจ้าเทอร์ลับเบดเพราะม้าตัวนี้มี stamina สูงสุดอยู่ที่ 6 เท่านั้นเอง ถ้าเยอะกว่านี้ผมเกรงว่าคลิปมันจะยาวนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะหลับซะก่อน <laughs> ฝากกด Subscribe เพื่อให้มีแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ ขณะนี้เป็นเวลาอันสมควรแล้ว เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานักกีฬาทุกท่าน กรุณาย้ายตูดของท่านขึ้นไปบนอานม้าได้แล้ว และทุกคนอย่าลืมเตรียมตะเกียงให้พร้อม เพราะวิสัยทัศน์บางช่วงเลวร้ายมาก เอาละฮะ นักกีฬาของเราได้ออกจากจุดปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อย ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ว่าการทดสอบในครั้งนี้เป็นการวัดกันระหว่างอานอาชีพ ที่มี Drain rate ลบ 50% นะฮะ ซึ่งก็คืออานทั้ง 3 ทางซ้ายมือของจอภาพเพื่อนๆ เพื่อที่จะดูว่า Drain rate ลบ 50% นั้นมันจะหมดพร้อมกันหรือว่าใกล้เคียงกันหรือไม่ ส่วนทางขวามือของเรานะฮะ ค่อนข้างจะอินดี้ เป็นตัวของตัวเองสุดๆเลยนะฮะ เพราะว่าน้องมี Drain rate ถึงลบ 65% และถ้าเราเอามาบวกลบกันแล้วนะฮะ มันจะต่างกันอยู่ที่ 15% ซึ่งไอ้เจ้า 15% นี้นะฮะ วันนี้เราจะได้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วมันต่างกันแค่ไหน ผมขออนุญาต speed คลิปบางช่วงบางตอน เพราะว่าระยะทางค่อนข้างไกลนะฮะ สังเกต stamina นะฮะค่อนข้างต่างกันพอสมควร ตอนนี้ stamina ของม้าทั้ง3ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะฮะ อย่างน้อยๆก็ขอเป็นกำลังใจให้สามารถผ่านอุโมงค์ไปได้ก็ยังดี นี่แหละฮะที่เขาเรียกว่าแสงสว่างปลายอุโมงค์ จากตรงนี้ผมจะไม่หยุดกดปุ่มวิ่งจนกว่าม้าจะเทนะฮะเรียกว่ามี stamina เท่าไหร่ ผมจะรีดออกมาให้หมดเลยนะฮะ ช่วงนี้บีบหัวใจเหลือเกิน ตอนนี้ม้าเริ่มแสดงอาการแล้วนะฮะ เมื่อใช้ stamina จนหมดม้าทั้ง3ก็ได้ดีดดีดแล้วก็ดีดนะฮะ ส่วนม้าที่มี drain rate ลบ 65% ก็ยังคงเดินหน้าวิ่งต่อไปเรื่อยๆ ผมขออนุญาต speed คลิปหน่อยนะฮะ ตอนนี้ม้าใช้ stamina วงนอกจนหมดแล้วนะฮะ จะวิ่งได้อีกไกลสักแค่ไหน เดี๋ยวรู้เรื่องนะฮะ ตอนนี้ม้าของเราเริ่มหายใจทางเหงือกแล้วนะ อาการแบบนี้มันคุ้นๆ นั่นไง และถ้าเรามาดูในส่วนของเวลานะฮะม้าทั้ง3ที่เทไปก่อนหน้าจะใช้เวลาไปทั้งสิ้น2นาที 57.37 วินาที และอานอัพแลนด์ใช้เวลาไปทั้งสิ้น4นาที 20.57 วินาที ถ้าดูจากตรงนี้นะฮะค่อนข้างจะห่างกันพอสมควรเกือบจะนาทีครึ่งเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปเช็คกันที่แมปเลยนะฮะว่าจะมีความแตกต่างกันสักแค่ไหน จากจุด A ไปจุด B นั่นก็คือม้าที่มี drain rate ลบ 50% และจากจุด A ไปจุด C นั่นก็คือม้าที่มี drain rate ลบ 65% นั่นเอง ส่วนต่างค่อนข้างจะพอสมควรเลยนะฮะ เวลาที่เพื่อนๆจะพิจารณาเลือกอานม้าก็สามารถที่จะดูค่าตัวนี้ได้นะฮะ ยิ่งค่า drain rate เปอร์เซ็นต์ติดลบมากเท่าไหร่ ม้าของเราก็ยิ่งวิ่งได้ไกลเท่านั้น และอานม้าที่น่าสนใจก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะ มันยังมีอาน special ต่างๆอีก ว่าแต่เอ๊ะแล้วมันจะดีกว่าอานพวกนี้หรือไม่หรือมันจะแย่กว่า เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมพร้อมๆกันเลยนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันได้เลย อาน special ต่างๆเริ่มแรกเดิมทีจะมีอยู่แค่6อานนะฮะ ซึ่งราคาก็จะแตกต่างกันไป ล่าสุด Rockstar ได้เพิ่มอานม้าเข้ามาใหม่นั่นคืออานจระเข้นั่นเองไม่ใช่อานจักรยานตาจระเข้นะฮะ คนละอันกัน และถ้าเรามาดูค่า Drain rate ของอานม้าตาจระเข้นี้นะฮะ เราจะเห็นได้ว่าอยู่ที่ -20% เรียกว่าสมเหตุสมผลตามราคานะฮะ ส่วนอานที่ผมจะพาเพื่อนๆไปชมกันนั้นเรียกว่าเป็นอาน top ๆของอาน special กันเลย ได้แก่อาน Panther อาน Cougar และก็อาน Rattlesnake นะฮะ หรืออานงูหางกระดิ่งนั่นเอง เริ่มจากอาน Panther กันก่อนเลยนะฮะอานนี้จะมีค่า Drain rate อยู่ที่ -50% นั่นเอง เราไปดูกันนะฮะว่าถ้าเรากดซื้อไปแล้วเราจะสามารถเสริมที่พักเท้าหรือว่าโกลนได้หรือไม่ เรียบร้อยนะฮะไม่สามารถเสริมได้ นั่นหมายความว่าอาน Panther นี้วิ่งได้ที่ -50% นะฮะเพื่อนๆคงนึกออกนะฮะว่า -50% เนี่ยจะวิ่งได้สักแค่ไหนและอานต่อไปนั่นก็คืออาน Cougar ไม่ใช่ลูกอมนะฮะ อานนี้จะมีค่า Drain rate อยู่ที่ -50% เท่ากับอานเมื่อตะกี้เลยนะฮะและจะสามารถเสริมโกลนได้หรือไม่ คำตอบคือ ไม่ได้นะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าเรายังเหลืออาน special ที่มีราคาแพงที่สุด อานที่ว่านั่นก็คืออานงูหางกระดิ่งนะฮะงานนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็เป็นได้ Drain rate จะอยู่ที่ -50% นะฮะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะฮะว่าอานนี้จะสามารถเสริมโกลนได้หรือไม่ และน่าเสียดายนะฮะเพราะว่าไม่สามารถเสริมโกลนได้ เพราะฉะนั้นอาน special ที่ดีที่สุดจะมีค่า Drain rate อยู่ที่ -50% นะฮะส่วน -50% จะวิ่งได้ไกลแค่ไหนคงไม่ต้องพูดถึงกันแล้วนะฮะเพราะว่าเราได้พิสูจน์กันไปแล้ว ส่วนอานที่น่าสนใจอีกหนึ่งอานนั่นก็คืออานกะโหลกหรือว่าอานงูนะฮะ ซึ่งผมได้รีวิวไปก่อนหน้าแล้วถึง2คลิป คลิปแรกจะเป็นการปะทะกันระหว่างอานกะโหลกกับอานอัพแลนด์ ส่วนคลิปต่อมาจะเป็นการทดสอบวิ่งข้าม map ของอานกะโหลกว่าจะทำได้หรือไม่ โดยที่ผมจะแปะลิงก์ทั้งสองไว้ที่ใต้คลิป เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้นะฮะ ผมไม่ได้มีเจตนาว่าอานไหนดีหรือว่าอานไหนแย่นะฮะ ผมแค่เอาตัวเลขบนหน้าจอมาทำให้เพื่อนๆได้เห็นภาพเพื่อที่จะง่ายต่อการเลือกซื้ออานสักหนึ่งอันไว้ใส่ม้าตัวโปรดของเรา แต่ก็อย่างว่าแหละฮะการใช้งานและก็ความชอบส่วนตัวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพื่อนๆก็เลือกอานให้เหมาะสมกับการใช้งานด้วยนะฮะ ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยและพบกันใหม่ในผลงานชิ้นต่อๆไป